สวัสดีครับ มาครับผมจะพาขับรถขึ้นบนทางด่วนทางขึ้นถนนปิ่นเกล้า มุ่งหน้าทางลงถนนบรมราชชนนี หรือถนนคู่ขนานลอยฟ้าก่อนจะถึงพุทธมณฑลนะครับ มาลองดูครับว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ก็ขับไปเรื่อยๆครับก็ยังพอวิ่งได้อยู่ครับ ข้างหน้าก็เริ่มจะมีรถติดบ้างนะครับ ส่วนด้านข้าง อีกฝั่งขวามือเขาจะเปิดเลนให้ วิ่งได้ ก็ขยับได้ไม่มากครับก็จะมีรถติดแล้วครับด้านหน้า แถวหน้าปิ่นเกล้าครับ ก็ผ่านเซ็นทรัลมาครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ตอนนี้ผมขี่ได้ ช่องที่ผมวิ่งจะขี่ได้เลน แค่เลนเดียวนะครับ อีกฝั่งด้านข้างนี้ก็คือหยุดนิ่งครับ ส่วนเลนข้างขวามือก็วิ่งได้คล่องตัวครับ วิ่งได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ครับ ผมว่าด้านหน้าน่าจะติดพอสมควรครับ ช่วงนี้ก็คงจะติดพอสมควรครับช่วงประมาณ 4-5-6 โมงนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ พอยังมีช่องไป ฝั่งขวามือส่วนฝั่งซ้ายนี่ก็คือหยุดนิ่งครับ ติดแล้วครับวิ่งไม่ค่อยได้เต็มที่แล้วครับรถ ไม่ขยับเลยครับ ช่วงเย็นๆ แสงอาทิตย์กำลังส่องพอดีเลยครับส่องตรงมาจาก ด้านหน้า สะท้อนคนขับพอดีครับ ไม่รู้จะถึงจุดหมายเมื่อไหร่ครับ ก็ตอนนี้ก็ขยับ พอขยับได้แล้วครับ ฝั่งซ้ายจะติดมากครับทางลงเป็นชะลอรถลงพอดีครับลงสะพาน แต่ฝั่งที่ผมวิ่งนี่คือตรงอย่างเดียวครับ รถโล่งครับช่วงนี้ ก็จะขับอยู่ประมาณสัก 60-80 ครับ ไม่ได้เร็วมาก ก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆครับ ขับมือหนึ่งอีกมือหนึ่งจับกล้องถ่ายนะครับ ถ่ายเครับ เลนฝั่งขวานี่ก็ จะมาจบกันพอดีครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ครับ แต่ว่า น่าจะติดอยู่ครับผม ดูแล้วเพราะว่าเลนขวาเขาเบียดมาด้านข้าง ชะลอให้รถฝั่งขวาเข้า ออกตัวไม่ได้แล้วครับผม ไปต่อครับ ตะวันกำลังจะตกดินครับ บรรยากาศช่วง 5-6 โมงครับ ก็จะขับวิ่งได้เป็นช่วงๆนะครับผม บางช่วงก็ติดบางช่วงก็คล่องตัว ครับช่วงนี้ก็พอขี่ได้ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่บางช่วงผมก็ บางช่วงรถติดรถ หยุดบางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ได้ชมนะครับ บางทีก็ ไม่สะดวกแล้วก็อาจจะตัดไปเป็นบางช่วงนะครับ จากเวลาแต่ ก็จะถ่ายให้เป็นบางช่วงๆนะครับ ตั้งแต่ขึ้นมาจาก ฝั่ง ขาขึ้นมาทางปิ่นเกล้าผมว่า น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับ ผมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ